นักผจญเพลง Podcast อี พี นี้ครับผมอยากจะชวนทุกคนไปเจาะลึกถึงเรื่องของวงการเพลงประกอบภาพยนตร์ครับที่เบื้องหลังการผลิตบอกเลยว่ามีวิธีการที่แตกต่างจากการสร้างเพลงทั่วไปมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นครับผมยังมีคำถามที่อยากให้ทุกคนลองคิดตามไปพร้อมๆกันครับว่าจริงๆแล้วหนังเนี่ยดังเพราะว่าเพลงหรือว่าเพลงดังเพราะหนังครับอยากชวนทุกคนไปฟังคำตอบจากเรื่องนี้ผ่านมุมมองของคนทำเพลงประกอบภาพยนตร์อย่างพี่หนึ่ง ณรงค์วิทย์ครับรวมไปถึงพี่สันติเจ้าของร้านโปสเตอร์หนังที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและคุณวิทย์เจ้าของแฟนเพจทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังพร้อมกันครับ เราจะมาเปิดลิ้นชักความทรงจำเกี่ยวกับเพลงประกอบภาพยนตร์ในดวงใจหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเพลงประกอบหนังที่หลายๆคนชื่นชอบผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีหนังหรือว่าเพลงประกอบหนังที่ตัวเองชอบไม่เหมือนกันวันนี้เราก็เลยคัดมาครับว่าหนังแต่ละเรื่องเพลงแต่ละเพลงที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยดูและเชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนเคยได้ยินแน่นอนรวมไปถึงศาสตร์ของการคิดและการทำเพลงประกอบภาพยนตร์หรือว่าหนังหรือว่าซีรีส์เนี่ยเขาคิดเขาสร้างเขาทำกันยังไง ต้องแนะนำคุณผู้ชมก่อนแบบนี้ครับเอาที่พี่หนึ่งก่อนพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วหลายคนน่าจะรู้จักถัดมาคือพี่วิทย์ถ้าปัจจุบันก็คือเอาที่ทุกคนรู้จักในผลงานก็คือเป็นเจ้าของเพจ
ครับผม
ทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งครับพอคุยกันไปคุยกันมาผมเพิ่งรู้ว่าผมเป็นจริงๆจะเรียกว่าลูกค้าก็ไม่เชิงครับเพราะว่ายุคนั้นไม่มีเงินซื้อฮะพี่สันติต้องบอกว่าเป็นเจ้าของร้านหนังคลาสสิก
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านโปสเตอร์หนัง
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของหนังในดวงใจแน่นอนที่สุดครับสิ่งที่มันตามมาเนี่ยโดยปัจจุบันเนี่ยหรือตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันคือเรื่องของเพลง
ครับ
คือหนังบางเรื่องเพลงก็เสริมให้หนังดังเพลงบางเพลงก็ไปอยู่ในหนังแล้วก็ทำให้เพลงนั้นดังขึ้นเหมือนกันผมต้องถามแบบนี้ว่าเพลงเนี่ยหรือเพลงประกอบภาพยนตร์หรือซาวด์แทร็กเนี่ยครับพี่หนึ่งมันสำคัญยังไงกับหนังละครหรือซีรีส์
เพราะว่ามันสำคัญนะในการที่จะ support อารมณ์ของซีนซีนนั้นของหนังเรื่องนั้น
ครับ
มันทำให้แบบความรู้สึกของตัวละครมันชัดขึ้นอ่ะแล้วบางครั้งเนี่ยเพลงมันแบบมันมัน remind สมมติว่าเราดูหนังจบเนี่ย
ครับ
แล้วเพลงมันยังคงอยู่
อืม
เวลาเราคิดถึงถึงหนังเนี่ยเราสามารถฟังเพลงแล้วก็สามารถ remind ไปถึงหนังเรื่องนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
คือพอได้ยินเพลงนี้ปั๊บซีนนั้นมันโผล่ขึ้นมา
ใช่
อ่า
เหมือนหนังจบแต่เพลงไม่จบอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คนคนกลับมาฟังเพลงต่อมาแล้วก็คือฟังเพลงแล้วก็มาสร้างจินตนาการมาเป็นซาวด์แทร็กของตัวเอง
อ่าอ่า
ได้ผมว่า อ่าเพราะว่าคนเราชอบจินตนาการ
พี่วิทย์เองในมุมมองของพี่วิทย์เพลงประกอบภาพยนตร์หรือ Original Soundtrack ต่างๆเนี่ยมันสำคัญยังไงกับหนังแต่ละเรื่องบ้างในมุมมองพี่นะ
ผมว่ามันเป็นมันเป็นส่วนที่บิวบิวอารมณ์ของหนังให้เรารู้สึกอินมากขึ้นนะครับเหมือนพอมันมีเพลงแล้วถ้าเกิดเพลงมันคล้ายๆกับว่ามัน มันเข้าไปในเนื้อหนังจริงๆอ่ะ
ครับ
มันกับว่ามันพูดถึงประเด็นที่หนังพูดอะคล้ายๆมา Heart Will Will Go On เนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเราจะแบบ touch ใจมากว่าเหมือนกับว่ามันเพิ่มเพิ่มความรู้สึกที่เรามีต่อหนังเรื่องนี้แบบ
ก็เรียกง่ายๆว่ามันขยี้มัน
หลายเท่าครับ
เออมัน
ใช่ขยี้
ขยี้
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 ขยี้อารมณ์
มันขยี้อารมณ์ได้แบบได้ได้สุดกว่า
ครับ
อ่าแล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติเราพูดถึงอ่ะลงไปที่ศาสตร์หน่อยศาสตร์ความรู้หน่อยครับ
ครับ
เวลาที่เราจะแต่งเพลงที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเพลงซาวด์แทร็กต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
วิธีการมันเหมือนหรือมันต่างจากเพลงทั่วๆไปยังไงพี่หนึ่งอาจจะเอาตัวพี่หนึ่งประสบการณ์ก็ได้นะครับ
ผมว่าจากตัวเองเนาะคือวิธีคิดจุดเริ่มต้นอาจจะต่างมันจะมีเรื่องของเอ่อเนื้อเรื่องมีเรื่อง mood and tone ของหนังของละครนั้นนะ
อืม ครับ
มาเป็นตัวกำหนดเราสมมติถ้าเราแต่งเพลงให้ศิลปินทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวของเราหรือเป็นเรื่องราวของตัวนักร้องฉะนั้นเนี่ยพอพอศาสตร์เพลงประกอบหนังประกอบละครมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเหมือนอาหารตามสั่งอะเราต้องทำอาหารจานเนี้ยที่เหมาะกับหนังเรื่องนี้มันมีโจทย์ครับ
ครับ เออ
แต่พอเข้าสู่ขั้นตอนการลงมือเขียนจริงๆอ่ะมันเหมือนกัน
อืม
แค่ที่มา
ที่มาของมัน
กับ จุดเริ่มต้นของความคิดเนี่ย
ครับ
ว่าเราจะเขียนอะไรดีเนี่ยต่างกันครับ
อันนี้เป็นศาสตร์วิธีคิด
ใช่วิธีคิด
แล้วมันมีสูตรของความสำเร็จไหมครับ
มันไม่มีสูตรจริงๆผมผมไม่ผมไม่งั้นผมก็เสกให้ดังได้ทุกเพลงแต่ด้วยความชำนาญด้วยความที่เราทำเป็นอาชีพเราก็จะพอจะรู้ว่าหนังแบบนี้ละครแบบนี้มันควรจะเป็นเพลงแบบนี้หรือว่าเพลงอ่าหนังแนว
เออ
comedy โรแมนติกเนี่ยเพลงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ อือหือ
แต่ถ้าดราม่ามันก็จะเป็นโหมดอีกแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ หนังแอคชั่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันด้วยด้วย mood and tone ของหนังแต่ละเรื่องมันก็ไม่เหมือนกันหนังรักแต่ละเรื่องผมว่ามันก็มี detail ต่างๆนานาที่แบบเออไม่ไม่ไม่เหมือนซ้ำกันเลยสักเรื่องอะไรเงี้ย
อ่าอ่าแสดงว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จ
ครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จแล้วมันก็ไม่สามารถใช้สูตรสำเร็จนั้นมาทำซ้ำได้อีกแล้วจะจะการันตีได้ว่ามันจะประสบความสำเร็จเหมือนที่เราเคยทำ
เออมันคืองานศิลปะจริงๆนะ
ใช่ครับ
ผมพยายามจะคัดเพลงจากหนังที่แบบเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะคุ้นกันเรื่องแรกคือ Con Air
ผมรู้จักนิโคลัสเคจก็เรื่องนี้แหละ
เพลงประกอบหนังเรื่องนี้คือ
How do I Live
ซึ่งคนที่ร้องคือ
ติชาเยวูด
เท่าที่ไปอ่านข้อมูลมาเห็นบอกว่า
มีสองคน
มันมีสองเวอร์ชันสองคนมันกลายเป็นหนึ่งใน Topic History ของออสการ์ใช่ไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นนะ
คือเหมือนตอนแรกคนที่เขียนเนี่ยไดแอนวอร์เรนนะเขาเขียนให้ลีแอนรามร้องเหมือนลีแอนรามตอนนั้นน่ะเขาจะเป็นนักร้องที่แบบวัยรุ่นกำลังมาแรงเลยใช่ไหมครับ
อือหือ
แต่เหมือนกับคล้ายๆว่าโปรดิวเซอร์หรือว่าค่ายหนังเขาไม่ชอบเขาบอกว่าลีแอนรามเนี่ยเขาเด็กไป
อืม
ตอนนั้นเขาอายุสิบสี่เองครับ
ครับ
แต่เพลงนี้มันต้องเป็นเหมือนคล้ายๆว่าผู้หญิงที่ที่มีครอบครัวแล้วก็เลยแบบว่าเปลี่ยนมาใช้เป็นทีชาเยวูดแทนแต่ทีนี้เนี่ยพอฝั่งน้นก็ไม่รู้ลีแอนรามก็ทำจนเสร็จแล้วก็ มันคล้ายๆก็ต้องต้องออกมาเป็นสองเวอร์ชันเลย
เหมือนเหมือนเหมือนสื่อสารผิดพลาดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ใช่ก็ลองมาสองเวอร์ชันแล้วที่ฮาคือตอนตอนแกรมมี่ครับคือเพลงนี้มันเป็นเพลงแรกเพลงแรกเลยมั้งครับที่แบบว่าได้เข้าชิงแกรมมี่ในสาขาเดียวกันเพลงเดียวกัน
อ๋อ อ๋อแต่สองเวอร์ชัน
สองเวอร์ชันแข่งกันเองใช่ครับ
จากสองนักร้อง อ๋
คนละ arrangement
ใช
อ่แต่สุดท้ายก็
เป็นทริชาเยวูดที่ได้ไป
ที่ได้ไป
ครับผม
ถ้าเกิดเอาชัดๆ บทเด่นๆ เรื่องราวเด่นๆ ของ Con Air มันคืออะไรที่ทำให้ให้ให้เราเราจะจำหนังเรื่องนี้ได้
ถ้าพล็อตคร่าวๆเนี่ยคือพระเอกเนี่ยเขาเป็นนักโทษใช่ไหมครับเป็นนักโทษชั้นดีที่กำลังจะจะได้ออกจากคุกแล้วแหละ
อืม
เป็นคราวซวย <laughs> ไปอยู่ในเครื่องบินที่กำลังจะขนนักโทษชั้นเลวแล้วมันเกิดการแหกคุกบนเครื่องบินพอดีอะไรเงี้ยพระเอกก็เลยต้องไปอยู่ท่ามกลางสถานการณ์นั้นนะครับแล้วพระเอกก็เป็นคนดีก็ต้องแบบพยายามช่วยคนนู้นคนนี้แล้วก็เอาตัวรอดด้วยแต่ว่า
อืม เออ เออแต่ผมก็จำจำมันได้ลางๆมากเลยนะ
ใช่มันลางมาก
เก่ามาก
เออเออเออ
แต่ผมจำได้แต่เพลงเพราะเพลงมันยังอยู่จนอยู่อยู่ถึงทุกวันนี้
แล้วแล้วอีกเวอร์ชันหนึ่งของเรียรามนี่คือหมายถึงว่ามันมันได้ถูกเอาไปใช้ไหมฮะ
ไม่ได้ใช้แต่ว่าเขาก็ปล่อยโปรโมทเป็นเหมือนเป็นเพลงของเขาอีกเพลง
จริงๆอะเพลงเนี้ยมันมันก็จะมีความเป็นเพลงคันทรีเนาะโครงสร้างของมันเป็นเพลงคันทรีครับซึ่งจริงๆแล้วอะด้วยด้วยเมโลดี้ของเพลงคันทรีอะมันมันจะ
เออ
friendly ต่อต่อคนฟังอยู่แล้วมันจะมีความพ็อปสูงมันจะมีความแบบฟังง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อืมอืมอืม
แล้วผมรู้สึกว่าเออเพลงนี้มันเลยแบบเข้าหูคนมั้งถึงแม้ว่ามันจะแบบถูกเสนอเข้าชิงแบบรางวัลยอดแย่ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเออจริงๆคนฟังบางทีก็ไม่จำเป็นที่อยากจะฟังเพลงที่มันมีแบบสาระอะไรขนาดนั้นฉันต้องการฟังเพลงที่ฉันชอบเพลงที่ฉันรู้สึกว่ามันลงตัวพออะไรอย่างเงี้ยครับผมผมผมมองในมุมนี้นะมุมที่มันมีมันมีโครงสร้างที่มันเป็นแบบมหาชนมากๆเลยเพลงเนี้ย
อือหือ ที่ที่มันโดน เออ เออเออ ครับ How Do I Live นี่คือเป็นเพลงที่มันดังน่าจะดังเกินหนังด้วยซ้ำ
คือผมว่าเรื่องนี้จริงๆมันเป็นหนังแอคชั่นใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีส่วนที่คล้ายๆว่ามันจะมีส่วนดราม่าที่มันดีก็คือว่าพระเอกเนี่ยคล้ายๆว่าพลัดพรากจากลูกและภรรยาแล้วก็การที่เขาต้องทำภารกิจบนเครื่องบินเนี่ยก็เพื่อที่จะกลับมาหาลูกกับภรรยาเนี่ยคือเหมือนเราจะจำพวกภารกิจอะไรไม่ค่อยได้แต่จะจำฉากสุดท้ายได้ที่ตอนหลังเขาได้กลับมาเจอกับลูกกับภรรยาที่รู้สึกฉากหลังจะเป็นลาสเวกัสนะครับแล้วก็จะเป็นไฟเยอะๆแล้วแล้วเพลงนี้ก็จะขึ้นมาแบบ
อือฮะ ครับ
เป๊ะมากแล้วอ๋อมันก็เป็นส่วนที่เราจำได้ของหนังเรื่องนี้
เออ อืมอืมที่เป็นฉากกลางคืนที่เป็นแบบเออไอ้นู่นไอ้นี่รถพยาบาลอะไรมาเต็มเต็ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าผมว่ามันมันเป็นหนังแอคชั่นที่เพลงเพราะ
เอ
แล้วผมสังเกตเนาะที่แบบเอ่อเอ่อหนังของเจอรี่บัคไฮเมอร์
อ
ครับ
จะมีเพลงเพราะเสมอ
เอ
หนังของเขาไม่ใช่แค่เรื่อง
อ
Con Air ที่ที่จะเป็นหนังแอคชั่นที่เพลงเพราะหลายเรื่องเลยครับแล้วเป็นเพลงที่อยู่จนถึงทุกวันนี้
หลายเรื่อง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งตามมาซึ่งนี่แหละเรากำลังพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งคือไททานิกผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นหนังเรื่องแรกๆของลีโอนาร์โดป่ะ
ไม่ใช่เรื่องแรกแต่ว่าเป็นเรื่อง
ที่ดังมาก
ถัดถัดมาแต่ทำแต่ไปเป็นหนังเรื่องแรกที่ทำให้คนรู้จักเขาอย่างแบบ
ท่วมท้น
ทุกทุกคนนะครับ
เล่าความโด่งดังกระแสความยิ่งใหญ่ของไททานิกให้ผมฟังหน่อยว่าตอนนั้นมันเป็นยังไงในฐานะที่พี่เป็นคนขายหนังขายโปสเตอร์
คือไททานิกในฉายในเมืองไทยประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วนะฉายอยู่งั้นไม่ออกเลยนะ
อือฮึ
คนดูก็ดูอยู่งั้นเนี่ยก็ออกไม่ได้รายได้มันไม่ตกไงคือโปสเตอร์มันทุกแบบทุกเวอร์ชันขายเกลี้ยงเลยนะร้านขายโปสเตอร์เนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นสิบสิบล้านเอามาเพื่อขายโปสเตอร์เรื่องนี้นะผมจะมีภาพว่าร้านผมขายโปสเตอร์ไททานิกทุกแบบแปะไททานิกทั้งร้านเลยนะขายเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยทุกแบบ
ครับ My Heart Will Go On คือ Original Soundtrack
ครับ
ของ Titanic นะครับ ซึ่ง Celine Dion
ครับ
เป็นคนถ่ายทอดไว้ ถ้าในมุมของนักแต่งเพลงในมุมของศิลปิน เพลงนี้มันเพราะยังไงมันสวยงามยังไง
ผมว่าอารมณ์มันใช่ สิ่งที่สำคัญเลยนะ
อืม ครับ
คือมันพอดีอ่ะ มันพอดีกับหนังเรื่องนี้อ่ะ มันขึ้นมาตั้งแต่ intro อ่ะ เราก็จำได้แล้วอ่ะ แล้วผมว่าเออไม่ว่าจะเป็นเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือไม่ว่าเธอจะไปอยู่ไหนหัวใจฉันก็จะตามเธอไป มันคือพูดถึงการพลัดพรากมันก็เป็นโศกนาฏกรรมใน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  part ของเพลง
ครับ
ใช่ไหมครับ ผมว่าอารมณ์มันอารมณ์มันก็คือใช่เลย มันก็ตอบโจทย์ทุกอย่างของความเป็นไททานิกทั้งหมด
อืม
มันก็เลยแบบไม่รู้จะหาข้อติอะไรกับเพลงเพลงนี้ มันก็เป็นเพลงที่แบบ
ลงตัว
ลงตัวมากเลยใช่ครับ
ลงตัวกับหนังเนอะ พอเพลงเนี้ยมันทำให้เราไปหาว่าใครเป็นคนร้อง เออ แล้วพอเรารู้ว่าเป็นซิลิดอนเขาคือใครอ่ะก็ไปตามต่อ อ๋อ เธอเป็นดีว่าเธอมีเพลงโน่นนี่นั่น แต่พอหลังจากเวลามันผ่านไปหลายปีเนี่ย ผมก็มาเพิ่งรู้ใน background ว่าซิลิดิออนไม่ได้ชอบเพลงนี้เอาซะเลย ใช่ไหมพี่วิทย์
เหมือนตอนแรกไม่แน่ใจว่าไม่ชอบแต่เหมือนเขาไม่ไม่ไม่อยากร้อง
อาจจะเบื่อหรือเปล่า
เหมือนช่วงนั้นเขาทำเพลงหนังเยอะครับแล้วเขาก็แบบว่าอาจจะรู้สึกว่าแบบอิ่มตัวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคล้ายๆว่าสามีเขาอะสามีของเซลีนดิออนก็แบบว่าร้องเถอะร้องเถอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เหมือนตอนที่เขาจะให้ร้อง My Heart Will Go On เนี่ยนะสามีเป็นคน cheer up
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายก็
ก็ร้องแล้วก็ดัง
ก็ร้องแล้วก็กลายมาเป็นเพลงอมตะ
อมตะ
จนมาถึงทุกวันนี้
ผมถึงบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าเพลงเพลงนี้มันจะดังหนังหนังเรื่องไหนมันจะดังไม่มีใครรู้
แต่ว่าถ้าเกิดไปอ่านบทสัมภาษณ์ของซิลิดอนจะรู้นะครับว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเธอก็ไม่ได้ชอบนะครับคือเธอบอกว่าอย่างที่พี่วิทย์เล่าให้ฟังว่าจริงๆตั้งแต่ตอนแรกเธอก็ไม่ได้อยากจะรู้สึกว่าอยากจะร้องอยู่แล้วแต่พอร้องแล้วมันสำเร็จเธอก็อาจจะโอเคแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ มันถูกขอ ถูกได้ร้องบ่อยไป
ผมผมผมก็เข้าใจนะมันมันมีบางเพลงที่ผมเขียนผมก็เฉยๆกับเพลงเนี้ยแต่มันดังเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นอารมณ์ใกล้เคียงกัน
อ่า อ่า อ่าแล้วแล้วแล้วเวลาคนเจอพี่หนึ่งก็จะอยากฟังอยากขอเพลงนี้
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ผมก็รู้สึกอ๋อเหรอมันดีเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่สุดท้ายแต่สุดท้าย My Heart Will Go On ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในความทรงจำของหนังแล้วก็ได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมในปี
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดใช่ครับใช่ครับ
เก้าเจ็ด ไปด้วยส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังในปีถัดมา Armageddon เรื่องนี้มีเพลงเพราะหลายเพลงผมจำได้ว่าผมซื้อเป็นคนซื้อซื้อตัวอัลบั้ม Original Soundtrack แต่เพลงที่เราได้จะจำกันได้ชัดๆผมว่ามันจะมีอยู่ประมาณสักผมจำได้อยู่สองเพลง
ครับ
I Don't Want to Miss a Thing
Aerosmith
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งถ้าไม่แน่ใจแต่ว่าผมชอบมากเพราะผมจำได้คือ Living on the Jet Plane
ครับ
สองเพลงนี้อยู่ในหนังเรื่องนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูหนังเรื่องนี้น่าจะจำได้ให้พี่ถึงเล่าถึงสองเพลงนี้หน่อย ว่าในมุมพี่หนึ่งแล้วเราก็ในความทรงจำของพี่หนึ่งพี่หนึ่งได้ดูเรื่องนี้ไหมฮะ
ได้ดูครับ
ได้ดูใช่ไหมครับ
ครับก็ยัง
เบนแอฟเฟล็ก
เบน แอฟเฟล็กลิสไทเลอร์
อ่า อ่าลิฟเทเลอร์กับอ่า
อ่า
บรูซวิลลิส
บรูซวิลลิสอ่าอ่าพล็อตหนังคร่าวๆมันคืออะไรฮะอาร์มาเกดดอน
ก็คือเหมือนเป็น คล้ายๆว่ามันจะมีอุกกาบาตที่ใหญ่มากกำลังจะมาชนโลกครับ
อุกกาบาต
ในเรื่องดีนะจะ
อืมอืม
ใช่แล้วพระเอกเหมือนกับเป็นคล้ายๆทำงานเพื่อขุดเจาะน้ำมันเนี้ย
ชนโลก
แล้วเหมือนนาซาเขาก็คิดแผนการในการ จัดการอุกกาบาตเนี่ยโดยการต้องแบบเอาระเบิดนิวเคลียร์ไปฝัง ฝังกลางอุกกาบาต
ที่นอกโลก
ใช่ก็เลยต้องไปหาไอ้พวกแก๊งขุดเจาะน้ำมันเนี่ยไป train เป็นนักบินอวกาศเพื่อไปไปทำภารกิจเนี่ยครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ช่วยโลกได้แต่บรูซวิลลิสไม่ได้กลับมา
ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้กลับมามันดราม่าตรงนั้นคนก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห
เอ อ อ่า
เศร้าเหมือนกันนะอะไรประมาณนั้น
เลยกลายเป็นดราม่าพี่หนึ่งจำฉากไหนได้อาร์มาเกดดอนครับ
ก็จำฉากที่ที่จะขึ้นยานไป ไป ทำภารกิจที่จะเบี่ยง
เออ
เอ่อทิศทางของอุกกาบาตนะครับ
อ่าฮะ
จำเนี่ยจำจำฉากนั้นได้
ครับ
แต่ผมว่าผมผมชอบเพลงเป็นพิเศษเพราะผมรู้สึกว่าเพลงมันมันใหญ่สมหนัง
I don't want to miss a thing
ใช่ใช่ใช่มันก็คือเป็นแบบ
เออเออ
คือ Aerosmith ตอนนั้นก็เป็นแบบเป็นวงวงร็อกที่ดัง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าใครได้ฟังเพลงนี้แล้วแบบผมผมมองว่าเฮ้ยแบบดีไซน์ intro โคตรดีเลย
อืม
มันจะมีแบบ sound string ที่มันแบบใหญ่ๆอ่ะ
ดูอวกาศ
มันจะปูมาก่อนมันจะปูมันจะเป็น sound ที่แบบรู้เลยว่าดีไซน์มันแบบพอดิบพอดีกับภารกิจของโลก
เออ
เพราะผมว่าไอ้ดีไซน์ตรง intro ตรงนั้นนะมันเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าภารกิจ mission เนี้ยไม่ใช่ mission ธรรมดา
อ่ามันให้อารมณ์แบบ
มันมันเป็นคือ mission ของโลกคือคือต้องทำไม่ได้ไม่ได้งั้นโลกโลกโลกแตก
โลกแตกเออ
ใช่ครับ
เออเออ
แล้วก็ มันก็แบบด้วยความที่แบบเพลงร็อกอะเนาะ เพลงร็อกมัน never die อยู่แล้วแล้วในยุคนั้นในยุคยุคปี เก้าสิบ นะเป็นยุคที่แบบเพลงร็อกมันพอดีอ่ะแล้ว mission ของหนังมันใหญ่ได้วงร็อกมาอะไรเงี้ย
อ่า อือหือ
เออแล้วก็มีแบบมีการเอ่อดีไซน์ออเคสตราเข้าไปในในเพลงร็อกผมก็เลยแบบมันก็เลยแบบเพลงใหญ่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยผม
ครับ
เห็นไหมพี่พี่หนึ่งเขาจะมีความละเอียดอ่อนในการฟังเพลงใช่ไหมเขา
เลยแบบมัน
ใช่ใช่ใช่
จะเขาจะเขาจะมีความรู้ตรงนี้เยอะมาก
เพราะมันเคยเป็นโจทย์ในการที่เราทำให้เราแบบเราศึกษาออเคสตราเวลามันมาอยู่กับร็อกเนี่ยมันเป็นยังไงอ๋อเราแบบเพลงที่มีภารกิจยิ่งใหญ่เนี่ยมันคือ มันต้องอาศัยเขาเรียกว่าอะไร
มัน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 ต้องรูมใหญ่
energy ของร็อกมันได้
ๆครับ
เออมันต้องร็อกแหละ
เออเออ
เออภารกิจยิงอุกกาบาตขนาดนี้จะมาเป็นเพลงป๊อปเฉยๆผมว่ามันมันอาจจะเบาไป
เบาไป เบาไปใช่ไหมฮะพี่วิทย์มองเพลงกับหนังอาร์มาเกดดอน
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่สตีเวนไทเลอร์ครับคนที่ร้องก็เป็นพ่อของลิฟไทเลอร์
ครับ
ที่เป็นนางเอกของเรื่อง
อืม อืมอืมอืม
แล้วในหนังเนี่ยมันจะมีดราม่าพ่อลูกพอดี
ครับ
แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าโอ้โหมันเอาพ่อมาร้องเพลงให้ลูกสาวแล้วในเรื่องก็มีดราม่าพ่อลูกอีก
อ๋อมันมีความแบบมันมีความ background ที่มันเหมือนกันอ่า
ใช่ ใช่ครับผม แล้วผมจำได้ว่าใน เอ็ม วี เนี่ยคือถ้าในหนังเนี่ยมันจะมีมอนิเตอร์ที่เป็นบรูซวิลลิสแล้วลิฟไทเลอร์ก็เหมือนกับว่าพูดกับบรูซวิลลิสเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมแต่ เอ็ม วี เนี่ยจะเปลี่ยนรูปบรูซวิลลิสเป็นรูปพ่อเขาแทนเป็นสตีเวนไทเลอร์มันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นพ่อลูกในความเป็นจริงด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าอินกับเพลงนี้มากความเป็นพ่อลูก
อืมอืม ซึ่งเห็นตอนแรกอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมไม่แน่ใจแต่เห็นตอนแรกบอกว่า Aerosmith เกือบไม่ได้ร้องเพลงนี้ถูกปะ
เหมือนตอนแรกไดแอนวอร์เรนเขาเขียนเนี่ยแล้วเขาในใจเขาก็เป็นแบบ คงจะเป็นดีว่าสักคนอารมณ์ประมาณซิลีนดิออนเนี่ย
ครับอ่าฮะ
แต่ผมผมไม่แน่ใจว่าทำไมสุดท้ายไปลงเอยที่แอโรสมิธแต่มันกลายเป็นแบบโอ้โหลงตัวเป๊ะ
ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของการตลาดด้วยเนาะเพราะว่าในในมุกเมื่อกี้มัน
อืม
พ่อลูก
ไม่ใช่มุกแบบมันคือเป็นมุกที่มีครีเอทีฟอะด้วยเนื้อหาของหนัง ประกอบกับตัวศิลปินที่มาร้องมันก็เลยทำให้เสริมกันไปใหญ่อ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
คือตัว I don't want to miss a thing เนี่ยรักเลยรักเพลงนี้เลย แต่ถ้าเกิดเอาแบบ insight แล้วแบบทำให้รู้สึกว่าเราจำเพลงและหนังเรื่องนี้ได้อะ Leaving on the Jet Plane เป็นอีกหนึ่งเพลงและเป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในซีนหนังที่ผมจำแม่นมาก เพราะว่ามันด้วยบทของหนังมั้งครับ ที่มันจะต้องนั่งเครื่องบินยานอวกาศออกไปนอกโลก แล้วเพลงนี้มันความหมายมันใช่เลยอ่ะ
ครับ
เออแล้วประเด็นมันคือมันเป็นซีนที่ตอนนั้นรู้สึกกำลังจะไปแล้วแก๊งเนี้ยกำลังจะไปนอกโลก แล้วก็ต้องมีแต่ละคนจะมีเวลาไปร่ำลาครอบครัว แล้วก็จะมีตัวของเบนแอฟเฟล็กเนี่ยที่ไปนั่งอยู่ในเหมือนลานเป็นสวนนะเป็นเหมือนลานทุ่งกว้างเลยปูเสื่อนั่งกันที่จะล่ำลา แล้วก็ Leaving on the Jet Plane ก็ขึ้นมา
อ๋อรู้สึกฉากนั้นจะเป็น I Don't Want to Miss a Thing ครับ ฉากที่นั่งในสวนคล้ายๆจูจีกันแต่ว่าฉากที่คล้ายๆว่าไปที่สถานีแล้วอ่ะกำลังจะเตรียมขึ้นอ่ะอันนั้นจะเป็น
อ่า อ๋อที่อุ้มกันมะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นจะเป็น
อ่าที่อุ้มกันอ่า
Leaving on a Jet Plane
อ่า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 แล้วใน เอ็ม วี มันก็เอามารวบ
แต่ใน เอ็ม วี เขาจะเหมือนตัดกันก็เลย
อ่าเอามาสลับใช่ไหมครับซึ่งเพลงนี้จริงๆ
กัน
Leaving on the Jet Plane เนี่ยเป็นเพลงเก่าใช่ไหม
เป็นเพลงเก่าเพลงเพลงที่ดังอยู่แล้วของจอห์นเดนเวอร์เนาะเพราะว่าผมว่าเขาก็
อ๋อโอ้
เขาก็เลือก เลือกเพลงนี้มาได้อย่างชาญฉลาดเนาะผมว่ามันเหมือนกับเอาเอาเพลงมาใช้แบบ
เออ
contrast อะเพราะว่าเขาเขามีเพลงเพลงที่มันยิ่งใหญ่สมธีมไปแล้ว
อืม
แต่เพลงนี้มันเพลงเป็นเพลงเบาๆเพลงสบายๆ
อ่าฮะ
แล้วพอมาอยู่อยู่ในฉากที่มันผมรู้สึกว่ามัน contrast กับความรู้สึกคนอะบางครั้งเพลงเบาๆแต่มาอยู่แบบมันมีความซื่อๆอะเพลงเนี้ยด้วยทำนองด้วยอะไรมันจะมีความ เรียบง่ายอยู่
มันติดหูง่ายเออ
ใช่ครับ แล้วมันมาอยู่ในฉากซึ้งๆอ่ะ
เออ
ผมก็เลยมันก็เกิดเคมีอะไรบางอย่าง
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆ Leaving on the Jet Plane เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่ในยุคนั้นเนี่ยมันทำให้เพลงนี้กลับมาฮิตในบรรดาพวกคลับพวกร้านอาหารร้านสถานบันเทิงที่เป็นอะคูสติกง่ายๆเอามาเล่นอีกทีเลยนะ Leaving on the Jet ซึ่งถ้า
ครับ
original John Denver ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับ
พี่หนึ่งผมถามแบบนี้พวกเพลงอะอย่างอย่างสองสามเรื่องที่เราเล่ามาอะไรนอกเหนือจากตัวเพลงที่มันเพราะบทหนังที่มันดี
ครับ
ในแง่ของการทำให้ซาวด์แทร็กมันประสบความสำเร็จเนี่ยมุมมองการตลาดเกี่ยวไหมพี่
ผมว่าก็มีผล ผมว่าอย่างอย่างเพลง Living on the Jet Plane เป็นเป็นมุมมองการตลาดด้วยนะเพราะมันการหยิบหยิบเพลงที่มันแบบคนรู้จักอยู่แล้วแล้วก็มาใช้อย่างชาญฉลาดอ่ะ
อืม อือหือ
อืมมันเป็นการจากลาแต่ว่ามาใช้เพลงเบาๆอ่ะ
ครับ
แต่แต่ในความเบาๆอ่ะมันมันมีความใสซื่อของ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  ของอารมณ์อ่ะเพลงเนี้ยมันมันมันนี่แบบมันไม่ได้เป็นเพลงฟูมฟายอะครับ
แสดงว่าเวลาที่เขาจะเลือกเพลงสมมุติว่าอาจจะจะแต่งขึ้นมาใหม่หรือต่อให้เป็นเพลงเก่าที่หยิบขึ้นมาทำใหม่
ครับ
มันต้องถูกกระบวนการ
ผมว่ามันมัน มันมาอยู่แล้วมันเกิด chemical ในใน scene นั้นมากกว่า อันเนี้ยพูดเรื่องนี้เรื่องสำคัญ แล้วก็จังหวะจะโคนที่ที่มันอยู่ถูกที่ถูกทาง
ครับ
ลงตัวลงตัว
อืม
ใช่ครับ
เป๊ะ
มันไม่ได้แบบเอามาเปิดแบบหยอดตลอดเวลา คือเพลงนี้มันมันมันมาในจังหวะที่มันถูกต้องมากกว่า
เออเหมือน Living on the Jet Plane ผมชอบมากเลยนะ เอาจริงๆแบบรักมากเลยอะเพลงเนี้ยมันทำให้ผม
ใช่ครับ ผมถึงบอกว่า timing ที่ถูกต้องอยู่ในฉากที่ถูกต้อง
เออ
เพลงเอามาเรียบเรียงใหม่ในแบบที่ถูกต้อง
ครับ
ทุกอย่างมันมันลงตัวได้เพราะมันต้องมีต้นเหตุว่าอะไรต่างๆ
ใช่ผมมองว่าเพลงมันไม่จำเป็นต้องมาบ่อยหรือมาขยี้ตลอดเวลา เพียงแค่มันอยู่ในถูกที่ถูกทางถูกจังหวะถูก
อืม
timing ของมันเท่านั้นเอง
อ่าอาร์มาเกดดอนนี่ใครกำกับฮะพี่วิทย์พอจำได้ไหม
ครับ
อาร์มาเกดดอนรู้สึกจะเป็นไมเคิลเบย์นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไปดูเมื่อไหร่ก็สนุกนะ
สนุกสนุกครับ
นะกลับไปดูอีกรอบก็น่าจะมีความสุข
บทหนังสนุกด้วยบทหนังมันดีไงสมัยก่อนไม่มีใครเขียนบทหนังแบบนี้ไง
อ่า อ่าฮะ
คืออุกกาบาตเป็นตัวร้ายจะถล่มโลกอ่ะทุกคนต้องช่วยกันยังไงเท่านั้นเอง
เออจริงๆจริงๆจะบอกว่าพล็อตหนังเหมือนจะเรียบง่ายนะ เหมือนไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ อ่าดาวเคราะห์จะมาชนโลก
แต่วันนั้นมันเป็นเรื่องใหม่ของโลกใบนี้นะ
อืม
ใช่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 เพราะเพราะว่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเนี่ยมันกำลังมีข่าวลือเรื่องโลกแตก
ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่
เข้าพอดีเลยไง
ไอ้ที่ดาวจะชนโลกคือเรื่องที่เราตื่นเต้นกันมากในวันนั้นนะ
อืม อ่าใช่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 เออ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 ใช่ถ้าพี่หนึ่งไม่บอกเออ
ยุคนั้นเลยนะมันมีข่าวแบบนี้เลย
แต่มันมีเรื่อง Deep Impact อีกเรื่องแต่ผมจะ
อ่า
เออ
จำเรื่องนี้ได้มากกว่าจำอาร์มาเก
เออใช่
เออเราจะจำมาปาเกตได้มากกว่าใช่ไหมครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยอันเนี้ยโรแมนติกมากๆผมเชื่อว่าอ่ะผมเชื่อว่าพี่หนึ่งดูหลายรอบแน่นอนเดาเดา
ดดอนได้มาก
Notting Hill
ฮะ
กี่รอบอ่ะ
โหดูหลายรอบนะเรื่องนี้คือตอนนั้นก็ผมว่ามันก็เป็นสูตรสำเร็จหนังรักอ่ะ
อ่าได้ดูไหมครับพี่วิทย์
ไม่ว่าจะแบบ
ดูครับผม
ดูดูเพราะเรื่องนี้คนชอบเยอะนะทุกวันนี้เด็กๆยังชอบเลย
อ่า อ่าฮิวแกรนท์อ่า
อ่าฮิวจ์แกรน ก็คือแบบแค่ดาราเราก็อยากดูแล้วในในวันนั้น
ไอ้หนุ่มบ้านๆกับหญิงสาวผู้สูงส่ง
มาหลงรัก มาหลงรักดาราซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
อ่า
ผมว่าเป็นต้นต้นแบบเลยนะที่ทำให้เกิดละครไทยหลายเรื่องอ่ะที่เอาพล็อตแบบนี้มาทำมาจาก
อ่าเพราะว่าเพราะว่ามันเป็น
Notting Hill เลยนะ
มันมันมาแบบอารมณ์แบบสุดสำเร็จเพราะหนังสุดสำเร็จเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมถามพี่วิทย์แบบนี้ว่าปัจจัยหรือสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันฮิตมีอะไรบ้างครับ
ผมว่ามันเป็นความเรียบง่ายมากนะ มันเป็นหนังที่
อ่า
production ก็ไม่ได้ใหญ่แต่มันเหมือนโอ้โหเรื่องผมว่าการแสดงมันเคมีมันดีมากเหมือนกับว่าฮิวแกรนต์เนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายที่ดูแบบธรรมดาแต่ว่าตลกมาก
โอ
แล้วจูเลียโร้เบิร์ตก็เป็นผู้หญิงโอ้ดูสูงส่งแต่เหมือนกับว่าก็มาแพ้ทางให้กับความเรียบง่ายธรรมดาของฮิวแกรนต์มันก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นโดนใจคนที่แบบว่า
อ่าพี่หนึ่งเหรอครับเป็นคนชอบหนังโรแมนติกอยู่แล้วด้วย
ที่มีความรัก
ใช่ใช่ใช่ผมผมชอบตรงที่ว่าชอบ character ของฮิวจ์แกรนต์เขาจะเป็นแบบดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเออดูติดดินแต่ดูแบบมีมีความติดติดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เนิร์ดเนิร์ด มีความละเอียดละออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ไหม
แล้วก็ แล้วก็ด้วยด้วยด้วยเรื่องมันอะเรื่องมันมีความน้ำเน่าอยู่ <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
มันจะมีความน้ำเน่าอยู่ที่แบบโอ้โหฉันเอื้อมไม่ถึงดารา
อืมอืม
อารมณ์เนี้ยมันจะมีอารมณ์อย่างเงี้ยที่แบบผมว่าคนชาวบ้านทั่วไปก็อ่ารู้สึกร่วมได้ง่ายคืออะไรอย่างเงี้ยครับเราหลงฉันหลงรักดาราคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ อืม
มันคงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วซึ่งต้องบอกด้วยนะครับว่า นอกจาก Notting Hill ที่แบบฮิตมาก When You Say Nothing at All
ครับเพลง
คือเพลงหนังเรื่องนี้
อ่า อ่า
ครับ
เพลงนี้ใครร้องผมจำไม่ได้
โรแนนคิตติ้ง
Ronan Keating อ่า
ใช่ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Boyzone ซึ่งในยุคนั้นน่ะ Boyzone ดังมาก
อ่าฮะ
คือคือสูตรสำเร็จทุก ๆ อย่างหลาย ๆ องค์ประกอบของของ Notting Hill อ่ะมันพร้อมที่จะผลักดันให้หนังดัง
ครับ
นักร้องก็ดัง เพลงก็เป็นแบบป๊อปสูตรเลยอย่างเงี้ยครับผมมองว่าเป็นเพลงป๊อปสูตรเลยเนาะเธอไม่ต้องพูดอะไรเนาะฉันก็แบบว่ารู้หมดว่าเธอคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยคำว่ารักเธอไม่ต้องพูดออกมาก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม เออ พี่สันติ
ครับ
เอาแบบความรู้สึกเลย ไม่ต้องเอาศาสตร์อะไรทั้งสิ้น เพลงเนี้ยกับหนังเรื่องเนี้ย
คือมันเป็นหนังรักแล้วก็เองเพลงที่ว่าเนี่ยมันมาเสริมไงคือคือหนังรักเนี่ย เด็กวัยรุ่นจะชอบนะแล้วโปสเตอร์ขายดี เขาจะชอบทุกวันนี้มีคนถามเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
เออยังมีคนถามอยู่แต่ว่าเราต้องสั่งมาไงเพราะมันนานแล้วไงหลายหลายปีแล้วแต่คนก็ยังชอบอยู่
เอ่อ
นะฮะ Notting Hill
กระแสของ When You Say Nothing at All ตอนนั้น
ดังมาก
ใช่ไหม
ดังมากครับ
จำได้ว่าแบบผมเพิ่งหัดเที่ยวผับมั้งแล้วก็แบบเหมือนเป็นเพลงผับเลิกเพลงหนึ่งอะหนึ่งใน list เพลงผับเลิกอะพอผับจะปิดจะเปิดเพลงช้าเพราะๆอ่าแล้วเปิดไฟอ่าเด็กเสิร์ฟมาไล่อ่าแล้วเราขออยู่ต่ออีกหน่อยนึง
ใช่ ใช่ แล้วเรายังไม่กลับ
<laughs> เรายังไม่กลับเรายังไม่กลับขออยู่ฟังเพลงช้า
ใช่
แล้วก็ When You Say Nothing เราเปิดแทบจะทุกที่นะ
ครับ
ทุกที่นะ
คือคือในวันนั้นนะผมจำผมจำได้ว่าจูเลียโรเบิร์ตดังมากแล้ว เพราะมันมีแรงส่งมาจาก Pretty Woman
อ่าฮะ
อ่า
แต่เพลงเนี่ยอาจจะไม่ได้รางวัล
เหมือนเพลงนี้มันเป็นคล้ายๆเพลง cover ครับว่า original อ่ะมันจะเป็นเพลงคันทรีมาก่อน
อ๋อ When You Say Nothing at All เนี่ยนะแต่สุดท้ายมาอยู่ในเวอร์ชันของ
ครับผม
Ronan Keating แล้วมันก็ทำให้เพลงนี้มัน
มันพอดี
มันพอดีแล้วมันก็ไปอีกได้ไกลมาก
ครับ
นะครับมาถึงเรื่องสุดท้าย ในวันนี้อันนี้อาจจะข้ามปีมานิดนึงนะใช่ไหมเพราะว่าที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นหนังในช่วงปียุค เก้าสิบ หมดนะครับที่หยิบหนังเรื่องนี้มาเล่าแล้วเอาเพลงมาเพราะว่าเพลงมันฮิต Music and Lyrics
ครับ
เพลงนี้ก็คือเพลง Way Back Into Love
ใช่ครับ
นะครับหนังเรื่องนี้ในปี สองพันเจ็ด
ครับ
พล็อตเป็นยังไงครับ
พล็อตก็คือพระเอกเนี่ยเหมือนเป็นคล้ายๆว่าเป็นนักร้องยุค แปดสิบ ที่ตอนนี้คล้ายๆว่าเริ่มไม่ดังแล้วครับ
อือฮึ
ก็กำลัง down ๆอยู่แล้วอยู่ดีเขาก็ได้ได้คล้ายว่างานอ่ะจะให้เขียนเพลงให้กับนักร้องคนนึงแต่ว่าเขาอ่ะทำได้แต่เพลงแต่เขาแต่งเนื้อไม่เป็นแล้วมาเจอเขาวันหนึ่งเขาก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่งก็คือตัวละครของดรูแบร์รี่มอร์
อื ม ครับ
ที่คล้ายๆว่ามีพรสวรรค์ในการเขียนเนื้อก็เลยมาช่วยกันทำเพลงนี้ขึ้นมาก็คือเพลงนี้ก็คือเพลงในหนังเลยครับ Way Back Into Love
อืม
เพลงที่สองคนนี้ช่วยกันเขียนขึ้นเป็น Music and Lyric
ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังเพลงอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หนังเพลงเป็นหนัง
ไม่ใช่ musical แต่ว่ามันเกี่ยวกับดนตรี
เป็นหนังหนังโรแมนติกคือแค่ชื่อเรื่องอ่ะผมก็อยากดูแล้วด้วยอาชีพผม
อ่า Music and Lyrics เออเออเออ
ก็จะ Music and Lyrics ใช่ไหม แล้วถ้าคนเป็นนักแต่งเพลงเราจะอ๋อ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบเนาะ Music and Lyrics คือเพลงอ่ะมันมันจะขาดสองสิ่งนี้ไปไม่ได้นะดนตรีกับเนื้อร้อง
อ่าฮะ
เพลงมันต้องคู่กัน
ครับ
ก็เหมือนพระเอกคู่กับนางเอก
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยก็คือโดยเฉพาะผมเห็นชื่อเพลงเอ้ยชื่อหนังเรื่องนี้ผมก็เฮ้ยอยากดูแล้วล่ะเพราะมันตรงกับอาชีพเราเหลือเกิน
อืม ครับแล้วพอดูปุ๊บ
เออ จริงๆตัวหนังผมไม่ได้ปลื้มมาก
อืม
ผมปลื้มเพลง
Way Back into Love นี่อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าเออเพลงเพลงนี้มันแบบง่ายๆดิแต่มันได้อารมณ์มันลงตัว
ใครใครเป็นคนร้องครับในหนังจำได้ไหม
เหมือนดูดูแบรี่โมป่ะร้องเองป่ะใช่ป่ะ
ฮิวฮิวจ์แกรนมันจะมีสองเวอร์ชันนะครับ
เออ
เหมือนดาราร้องกันเองป่ะ
ใช่จะฮิวแกรน
เอาเป็นดารานักแสดงร้อง
ใช่
ใช่
อ่าอ่าทำทำไมพี่หนึ่งถึงบอกว่าหนังอาจจะดูเฉยๆแต่เพลงมัน Impact
ผมว่าหนังมันก็ หนังมันผมว่าเพลงมันเด่นกว่าหนังนะเรื่องเนี้ยสำหรับผมนะ
ครับ อ่าฮะ
เออ
เหมือนเพลงมันเป็นตัว lead พาหนังไป
คือผมดูหนังเรื่องนี้จบปุ๊บเนี่ยผมประทับใจเพลงมากกว่าประทับใจหนังคือหนังมันก็ดูก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะมีอะไรมากมาย
ครับ
อ่าแต่เพลงเนี่ยมันติดอยู่ในใจเราตลอด
แต่เพลง อ่าแต่มันฮิตจริงฮิตจริง
ครับ
จำได้ง่าย
เพราะผมผมผมว่าผมว่าเป็นความลงตัวมากกว่า
อ่า
อย่างที่บอกอ่ะ
ในในเพลงนี้ถ้าเกิดในมุมของพี่หนึ่งสมมุติเป็นนักแต่งเพลง
ครับ
Way Back into Love มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้บ้างครับ
จริงๆอ่ะเพลงอ่ะมันไม่ต้องการอะไรมากมายมันไม่ต้องการความซับซ้อนเลย
ครับ
มันต้องการคำเดียวคำว่าลงตัว
อืม
ความลงตัวก็คือลงตัวระหว่าง Music and Lyrics ตามชื่อเพลงเลย
อ่า ครับ
ถ้าสองอย่างนี้มันลงตัวกันพอดีปุ๊บเนี่ยคือเพลงนั้นฮิตแน่นอนเนี่ย
แค่นี้เลย
นี่คือหัวใจของเพลงดัง
ตัวหนังเรื่องนี้ถ้าในมุมของพี่วิทย์เองถ้าสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เรามองว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จมันมีอะไรบ้างครับ
ชอบก็เหมือนกับว่าเป็นพูดถึงคล้ายๆคนสองคนที่เหมือนกับอยู่ในช่วงดาวๆอะครับ
อือฮึ
เหมือนพระเอกก็ตกต่ำเรื่องการงานนางเอกก็เพิ่งอกหักมาแล้วมาเจอกันก็เหมือนกับ Way Back into Love ก็เหมือนพอมาเจอกันก็พยายาม
เติมเต็ม
recover จากความเจ็บปวด
นอกเหนือจากวันนี้ที่เราคุยกันหนังเรื่องกับเพลงเหล่านี้นะครับพี่หนึ่งครับพี่วิทย์ครับพี่สันติครับ
ครับ
สมมุติว่าถ้าเราอยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่ามีหนังที่น่าไปดูที่มีเพลงเพราะๆนอกเหนือจากที่เราคุยไปพี่หนึ่งมีหนังเรื่องไหนแนะนำอีกไหมครับ
Begin Again
Begin Again
ใช่ดูแล้วได้ได้แรงบันดาลใจมากๆเลย
ผมว่าเราเองก็จะมีหนังอยู่ในดวงใจแหละแต่ว่าพอมันได้มีการแลกเปลี่ยนได้พูดคุยกันเนี่ยเราก็ลองเปิดใจลองดูหนังเรื่องอื่นๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะเพิ่มมุมมองเพิ่มความสนุกในการดูหนังให้กับคุณผู้ชมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนที่พี่วิทย์เขาเล่าไปตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยว่าคือหนังมันเป็นเหมือนอีกโลกนึงอะนะที่ทำให้เราอาจจะคลายเครียดหรืออาจจะทำให้เราเติมจินตนาการบางอย่างของเราได้มันก็มีความสุขดีแต่ปิดท้ายผมอยากให้พี่หนึ่งปิดท้ายได้หน่อย
ครับ
เราอยากเราอยากให้พี่หนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสมมุติว่าจริงๆแล้วเพลงมันทำให้หนังประสบความสำเร็จหรือหนังทำให้เพลงประสบความสำเร็จปัจจัยอันไหนมันมันคืออะไรกันแน่แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนจะเลือกดูหนังหรือฟังเพลงจากหนังสักหนึ่งเรื่องหรือหนึ่งเพลงเราควรจะเลือกจากอะไร
ผมว่ามันมันต่างพึ่งพาซึ่งกันและกันมากกว่า เราไม่สามารถที่จะมาชี้วัดได้ว่าเป็นเพราะหนังเป็นเพราะเพลง งานศิลปะไม่เคยมีสูตรสำเร็จตายตัวเลย ทุกงานใหม่ที่เข้ามาเป็นเป็นเรื่องยากสำหรับผมตลอด
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
การที่เราจะบอกว่าอุ๊ยเป็นเพราะเพลงเป็นเพราะหนังอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันมากกว่า
ครับ
ครับ
อืม
คือถ้ามันลงตัวปุ๊บ มันก็โอเคฮะเนี่ยพี่หนึ่งพูดว่ามันพอมันลงตัวปุ๊บไม่ต้องอธิบายละ
อ่าฮะ อืม
ใช่
มันมันจบแล้วไงมันลงตัวแล้วอะไรประมาณนั้นมากกว่า
เอ่อ
ครับ
พอมันลงตัวปุ๊บทุกอย่างเอกฉันท์
นี่คือเรื่องราวของเพลงแล้วก็หนังที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเราได้ทั้งเรื่องของมุมมองแนวคิดนะครับสำหรับใครที่อาจจะเป็นนักแต่งเพลงอยู่หรืออยากจะฝึกแต่งเพลงหรือกำลังลองแต่งเพลงเอาจริงๆศาสตร์ที่มันเป็นทางเทคนิคเนี่ยผมว่ามันไปเรียนรู้กันได้นะแต่ศาสตร์วิธีคิดที่พี่หนึ่งเล่าให้ฟังในวันนี้ฟังดีๆมีทริคเยอะมากนะครับต้องขอบพระคุณมากๆครับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ขอบพระคุณมากครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนที่ได้ฟังนักผจญเพลง Podcast ในตอนนี้น่าจะได้คำตอบของคำถามที่เราตั้งไว้ในตอนต้นกันแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าท้ายที่สุดไม่ว่าเพลงจะดังเพราะว่าหนังหรือว่าหนังจะดังเพราะว่าเพลงแต่ทั้งสองสิ่งนี้ล้วนเป็นงานศิลปะที่ไม่มีสูตรสำเร็จอย่างตายตัวครับต้องขอบพระคุณมุมมองนะครับจากแขกรับเชิญทั้งสามท่านมากๆครับที่มาแชร์ทั้งหมดให้พวกเราได้ฟังกันซึ่งถ้าหากใครอยากชมเรื่องราวในรายการเต็มๆคุณสามารถชมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช กับตอน Soundtrack ข้ามกาลเวลาครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับผมเออนุรักษ์นะครับสวัสดีครับ